ขณะนี้ ท่านกำลัง
Can you take these technological
รับชมช่อง แปด ที ซีซี ไทยเคเบิลชาแนล
systems that evolved
ออก อากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
เอ็มเอส เอส ซิก ในระบบเค
and stick them in such an incredibly small container,
ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean,
Symbol Rate สองเจ็ดห้า ศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระบวรพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่ยึดหลักความจริง เป็นสัจธรรมที่ไม่มีวันคลอนแคลน เป็นศาสตร์ที่สอนให้มนุษย์ทุกผู้ทุกนามได้ค้นพบตนเอง ได้เรียนรู้ตนเอง และได้รู้จักตัวของเราเอง สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พระองค์ทรงค้นพบหลักธรรมที่ทรงคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดในโลกหล้า ทรงจุดประกายอันสุขสว่าง ทรงเปิดหนทางอันผาสุก หนทางอันสดใส สว่าง สงบ และทรงชี้ถึงความจริง อันไม่มีใครจะปฏิเสธได้ พระบวรพุทธศาสนาสอนให้รู้จักความจริงของธรรมชาติ ให้ปฏิบัติธรรมไปกับธรรมชาติ พิจารณาธรรมชาติด้วยการใช้สติปัญญา พระสงฆ์ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์ เต็มเปี่ยมด้วยพรหมวิหารธรรม ปฏิปทาศีลาจารวัตรของท่าน ยังความเลื่อมใสแก่บรรดาพุทธศาสนิกชนผู้พบเห็น เทศนาธรรมของท่านเรียบง่ายด้วยภาษา แต่ลุ่มลึกด้วยข้ออรรถข้อธรรม ท่านคือ หลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ หลวงพ่อเทียน ท่านมีชื่อเดิมว่า พันอินทผิว ท่านเป็นคนอีสานมาตั้งแต่กำเนิด ท่านถือกำเนิดที่บ้านบุหม ตำบลบุหม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ซึ่งเป็นหมู่บ้านชายแดนไทยลาว ริมฝั่งแม่น้ำโขง เมื่ออายุได้สิบปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดบรรพตคีรี ที่บ้านบุหมบ้านเกิดของท่าน ในช่วงนี้ท่านได้ฝึกกรรมฐานกับหลวงนาของท่าน ชื่อยาคูผองจันสุข ท่านบรรพชาอยู่ที่วัดบรรพตคีรีได้หนึ่งปีหกเดือน ก็ลาสิกขาบทออกมาประกอบอาชีพทำนาทำสวน ชีวิตในวัยเยาว์จนถึงวัยหนุ่ม ท่านไม่ได้เล่าเรียนหนังสือ เนื่องจากที่บ้านของท่านอยู่ห่างไกลความเจริญ เมื่ออายุได้ยี่สิบปีบริบูรณ์ ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ แต่ครั้งนี้ท่านครองผ้ากาสาวพัสได้เพียงหกเดือนเท่านั้น ท่านก็ลาสิกขาบทมาใช้ชีวิตในเพศฆราวาส ท่านได้แต่งงาน มีครอบครัว และมีบุตรสามคน ช่วงชีวิตในตอนนี้ หลวงพ่อเทียนหรืออีกในหนึ่งคือ อุบาสกพันอินทผิว ประกอบอาชีพค้าขาย มีเรือกลไฟ บรรทุกสินค้า เดินทางไปตามแม่น้ำโขง ซึ่งก็นับได้ว่าท่านเป็นผู้มีฐานะดีคนหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงบำเพ็ญตนเป็นอุบาสกที่ดีของพระพุทธศาสนา ด้วยการทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล อุทิศเงินสร้างศาสนสถาน และศาสนวัตถุมากมาย เมื่ออายุได้สี่สิบหกปี อุบาสกพันอินทผิว ท่านได้ไปฝึกกรรมฐานกับหลวงพ่อวันทอง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย การได้ฝึกกรรมฐานในครั้งนี้ เป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านอย่างใหญ่หลวง คือในขณะที่ท่านเดินจงกรมพิจารณาดูความคิดอยู่ ก็บังเกิดแสงสว่างแห่งปัญญา ยิ่งพิจารณาลึกเข้าไป สัจธรรมทั้งหลายก็บังเกิดขึ้นเป็นลำดับ การเข้าถึงธรรมของอุบาสกพันอินทผิวครั้งนั้น เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านก็มีมานะอุตสาหะ แนะนำสั่งสอนผู้คนเป็นจำนวนมาก ให้ได้รู้เห็นและเข้าใจในสิ่งที่ท่านได้พบเห็น และท่านได้ใช้เวลาสองปีแปดเดือน เผยแพร่ธรรมะ ทั้งๆที่ท่านยังครองเพศฆราวาส ต่อมา ท่านได้อุปสมบทที่วัดศรีคุณเมือง อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย โดยมีพระครูวิชิตธรรมจารย์เป็นอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบท ท่านได้ไปจำพรรษาอยู่ในที่ต่างๆหลายแห่ง ในที่สุด ท่านได้มาพำนักอยู่ณวัดสนามใน ตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี วัดสนามใน มีบรรยากาศสงบ สันโดษเป็นสัปปายะ เหมาะแก่การเดินทางไปปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง การเดินทางไปมาสะดวก ภายในวัดมีสภาพเป็นอย่างวัดป่า มีต้นไม้ร่มรื่น สะอาดเรียบร้อย ประกอบกับความเงียบสงบ เป็นปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยสร้างเสริมบรรยากาศให้วัดนี้ดูร่มเย็น เหมาะแก่การแสวงหาวิมุตติสุข แนวทางการปฏิบัติที่หลวงพ่อเทียนได้อบรมสั่งสอนอยู่เสมอคือ ให้รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม อาทิยืน เดิน นั่ง นอน ซึ่งก็คือมหาสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ดังที่หลวงพ่อเทียนได้อธิบายไปว่า เวลาไปบิณฑบาตก็ให้รู้สึกไปบิณฑบาต ฉันก็ให้รู้ว่าฉัน ยืนเดินนั่งนอนให้รู้สึกตัวอยู่เสมอ เวลาคิดก็ให้รู้ทันทีทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง หลวงพ่อเทียนท่านจะบรรยายธรรมอบรมสั่งสอนพุทธศาสนิกชนผู้สนใจในธรรมอยู่เสมอ
คนทุกคนเกิดมาแล้วต้องควรศึกษาคำว่าคน ให้รู้จักว่าความเป็นคน ถ้าคนเราไม่ศึกษา ก็ไม่รู้จักว่าความเป็นคนหมายถึงอะไรเนี่ยดังนั้นการศึกษาธรรมะหลักพุทธศาสนานี้จึงว่าทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัย ศึกษาได้เหมือนกัน จะเป็นคนไทยก็ควรศึกษาให้รู้ว่าความเป็นคน จะเป็นคนจีนก็ควรศึกษาว่าให้รู้ว่าความเป็นคน หรือเป็นคนฝรั่งเศส คนอังกฤษ คนเยอรมัน คนอเมริกา คนเขมร คนยวน คนลาว ให้ว่าทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัย จะถือศาสนาไหน ลัทธิอะไรก็ตามที่ว่าควรศึกษาคำว่าคน ให้รู้ว่าคน แล้วก็ให้รู้ว่าหน้าที่ของคน แล้วก็ให้รู้จักว่ากิจการงานธุระของคนควรทำอย่างไร จึงจะอยู่บนพื้นดินนี้ได้ โดยที่ไม่เป็นทุกข์อย่างนี้ อันนี้เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องพุทธศาสนานี้สอนอย่างนี้ แต่คนเราก็เลยลืมไป ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ บางคนก็พูดว่าที่อาตมานี่ไหนว่าหลวงพ่อเนี่ย เอามาสอนอย่างนี้ไม่มีในตำรา ไม่มีในพระไตรปิฎกเนี่ย มันก็จริง เพราะว่าไม่เขียนไว้มันก็ไม่มี ถ้าเขียนเนี่ยก็ต้องมี ทำไมจึงว่าไม่มี ศึกษาแล้วไม่รู้เราเรียนรู้ แต่ รู้เพื่อเงิน เรียนรู้รู้เพื่อเงิน ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อความรู้ พระพุทธเจ้าท่านเรียนให้รู้ เพื่อความรู้มาแก้ไขปัญหาตัวเองท่านสอนอย่างนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ว่า ทุกคน ให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ยืน ก็ให้มีสติรู้ เดินก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นั่งก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นอนก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้เรียกว่า อิริยาบถทั้งสี่หรืออริยบถทั้งสี่นี่มันพูดไม่เหมือนกันคำว่าอริยบถก็เป็นสระอะ คำว่าอิริยาบถก็เป็นสระอีคำว่าอิริยาบถก็เป็นสระอีไปคำพูด มันไม่เหมือนกันแต่วิธีที่หลวงพ่อ เอามาพูดเอามาสอนสำหรับตัวหลวงพ่อเองหรือตัวอาตมาเอง จะรู้ภาษากันก็ได้ไม่รู้ภาษากันก็ได้ แต่ขอให้ดูว่าทำให้ดู อยู่ให้เห็นพูดให้ฟัง วิธีปฏิบัติธรรมะนั้นมันมีหลายวิธี เพราะว่าใครรู้วิธีไหนก็เอามาสอนเรียกว่าศาสนา ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ ใครรู้เรื่องอะไรก็นำเรื่องนั้นมาสอนสอนเพื่อให้ทุกคน ละชั่วและมาทำดีอันนี้เป็นคำสอนหลักศาสนา บัดนี้พุทธศาสนาบัดนี้พุทธศาสนาพุทธะแปลผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม บัดนี้ธรรมะนี่แหละสำคัญที่เราไม่เข้าใจกันตัวของผมเองหรือตัวอาตมาเองก็ไม่ค่อยเข้าใจธรรมะ ธรรมะที่แรกเมื่อศึกษา แต่เมื่อสมัยเป็นเณรไม่ค่อยรู้ ไม่รู้จริงๆแต่รู้ เรียนรู้เฉยๆแต่ไม่รู้ไม่เพื่อความรู้จริงๆ เป็นอย่างนั้น ธรรมะครูบาอาจารย์สอนว่าต้อง ทีแรกต้องเริ่มต้นเรื่องพุทโธก่อนนะนั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิแล้วก็ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นึกเอาพระพุทธเจ้ามาไว้ที่หัวใจของเรา อย่างนั้นครูบาอาจารย์สอนอย่างนั้นเราก็ต้องทำตามเพราะเราไม่รู้ เราไม่รู้มีคนพูดคนสอนก็ต้องทำตาม บัดนี้พุทธะแปลผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมอันนั้น คือว่ารู้เองเห็นเองเข้าใจเองเรียกว่าอากาลิโก อากาลิโก แปลว่าไม่ประกอบกาลและเวลา อากาลิโกแปลผู้รู้แจ้งโลก โลกอะไรที่ไหน ไม่ใช่โลกดินฟ้าอากาศคือรู้ตัวเรานี่เองเนี่ยโลกคือรู้ตัวเรา ก็เลยมา เข้าใจพระพุทธเจ้าสอน ให้มีสติ กำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ เดินก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นั่งก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นอนก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ แล้วก็ท่านสอน อีกว่าให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอนแล้วไม่พอคู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีใดก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ว่าอย่างนั้น บัดนี้เราก็มาทำกันลองดูแต่ไม่มีในตำราก็ตาม เราสร้างขึ้นมาเองอันเนี้ย เราควรรู้สึกว่าท่านกำหนด ให้รู้ว่าในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวนี่ ก็เลยทำอย่างนี้เอาทุกคนทำได้นะครับทำอย่างนี้ทำเอามือวางไว้บนขาเนี่ยไม่ต้องไปเรียนในตำราเนี่ยอันเนี้ย พลิกมือขวาตะแคงขึ้นเนี่ยทำตาสาให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัวให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ เอามือขวามาที่สะดือให้รู้สึกตัว พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นให้รู้สึกตัว ยกมือซ้ายขึ้นครึ่งตัวให้รู้สึกตัว เอามือซ้ายเข้ามาทับมือขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว เอามือขวาออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือขวาลงที่ขาขวาตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือขวาลงที่ขาขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว เอามือซ้ายออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือซ้ายลงที่ขาซ้ายให้รู้สึกตัวอันนี้เรียกว่าอิริยาบถย่อย นั่งทำนอนทำยืนทำก็ได้อันนี้ เวลาเดินแต่วันนี้ก็ต้องทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเจ็บเอวลุกยากนั่งยากอันนี้เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว แต่ท่านสอนว่า ให้มีสติกำหนดรู้ยืน ทำอย่างไง ก็ต้องมีสติเข้าไปกำหนดรู้ก็ต้องมีจังหวะ มีจังหวะทำ ยืนให้มีสตินั่งแบบนี้นั่งลงก็ต้องมีจังหวะนั่งลง จึงจะทำช้าๆเพียงเอารู้สึกตัว แต่ถึงไม่มีในตำราก็ตามรับรองว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ จึงเมื่อมาทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อให้รู้สึกตัวเรียกว่าสติความระลึกได้ ระลึกได้แล้วจะเป็นอะไรทำให้เกิดปัญญา การฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังมหรสพ ก็ตาม ฟังมาหลายสิบปีถ้าหากไม่เกิดปัญญาแล้วก็ หยุดได้ ฟังอะไรก็ตามถ้ามันเกิดปัญญาเอามาใช้กับชีวิตตัวเราแก้ปัญหา ในตัวเราได้ท่านว่าควรเอาไปใช้ ควรเอาไปปฏิบัติท่านว่าอย่างนั้น ดูมหรสพ ดูหนังดูละครดูอะไรก็ตาม ดูแล้วไม่เกิดปัญญาท่านก็ว่าเลิกได้ ถ้าดูแล้วยังไม่เกิดปัญญานะท่านว่าอย่างนั้น ถ้าดูแล้วมันเกิดปัญญาบัดนี้ เอาไปใช้กับชีวิตของเราได้แก้ปัญหาตัวเราได้ ท่านว่าดังนั้นการปฏิบัติธรรมะปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญา ฟังธรรมะฟังให้เกิดปัญญา ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อทันทีก็ไม่ได้ ฟังแล้วปฏิเสธก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ มีในหนังสือกาลามสูตรบอกว่า อย่าเชื่อถือโดยเขาพูดตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเขาเล่าลือตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นเขาทำตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นว่ามันมีอยู่ในตำราท่านว่าอย่างนั้นในคัมภีร์สิบข้อ แต่เราทุกวันนี้สอนกันแล้วก็เชื่อกันทันที เพราะไม่รู้ ดังนั้นศาสนาจึงแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ใครรู้เรื่องอะไรก็นำมาสอน ให้ทุกคนละชั่วทำดีแต่สอนให้เกิดปัญญานี่ยาก แต่พระพุทธเจ้าท่านสอน นี้เป็นหลัก แรกที่สุด ที่ท่านสอนธรรมที่มีค่ามากมีคุณมากเรียกว่าธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้สองสัมปชัญญะความรู้ตัว อันเนี้ยหนึ่งสติความระลึกพลิกมือขึ้นก็ให้รู้สึกตัวนี่ ยกมือขึ้นอย่างนี้ก็ให้รู้สึกตัวมันหยุดก็ให้รู้ เอามือเข้ามาที่สะดือมันไหวมันนี่ก็ให้รู้รู้สึกตัว พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นก็ให้รู้ ยกมือขึ้นมาอย่างนี้ก็ให้รู้มันหยุดก็ให้รู้ เอามาที่ สะดือมาทับมือขวาก็ให้รู้ มันหยุดก็ให้รู้ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วหยุดให้รู้ไม่ใช่อย่างนั้นคือให้รู้จริงๆเลื่อนมาช้าๆมาให้รู้มันไหวมาอย่างมันหยุดแล้วก็รู้ไม่ใช่เลื่อนมาแล้วหยุดแล้วก็ไม่ต้องพูด เพียงเอารู้สึกเบาๆเท่านั้นเองเอามาที่นี่ก็ให้รู้มันไหวมาอย่างนี้รู้ มันหยุดอยู่นี่ก็รู้ลดลงอย่างนี้มันไหวลงมารู้ให้รู้ มันแนสัมผัสกันให้รู้คว่ำลงก็ให้รู้ อันนี้นี่ว่า ให้มีสติกำหนดรู้ ในอิริยาบถย่อยนี่ธรรมมีค่ามีคุณมากธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้เนี่ยระลึกได้เลยนี่ นี่ลึกๆเลยเลยสองสัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ยมันรู้ตัว ทำอันนี้แล้วมันทำให้เกิดปัญญา แก้ปัญหาตัวเองได้ว่า เมื่อแก้ปัญหาตัวเองได้มีค่ามีคุณยังไงคือไม่เชื่อ ไม่เชื่อสิ่งที่เหลวไหลไร้สาระ ที่เราเคยทำมานั้นเราเชื่อความคน เราไม่ได้เอาเหตุเอาผล ไม่ได้เอาปัญญาที่มีอยู่ในตัวเรา ดังนั้นคนเนี่ยจึงว่าศึกษา ตัวเองทุกคนทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัย ถือศาสนาไหนก็ตามนุ่งผ้าสีอะไรก็ตาม ศึกษาแล้วรู้ทุกคนรับรองได้เรื่องนี้เพราะศึกษาตัวเอง ทำไมจึงรับรองได้เพราะทุกคน มันมีเหมือนกันมีกายกับใจ มีรูปกับนามถ้าพูดกันอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างนึงว่ามีตาสองตาเหมือนกัน มีหูสองหูมีจมูกสองรูเนี่ยมีกายมีมีเหมือนกันคนไทยก็มีอย่างนี้ คนจีนก็ต้องเป็นอย่างนี้มีอย่างนี้เหมือนกัน คนฝรั่งเศสคนอังกฤษคนเยอรมันคนอเมริกาคนเขมรคนยวนคนลาว คนอินเดียบ่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็มีเหมือนกันจึงว่า เราไม่ได้ศึกษาของจริง แต่เราไปศึกษากับตำราทฤษฎีแต่มันดีแล้วอันนั้น เมื่อเรามาปฏิบัติอย่างนี้มันรู้ของจริงจริงไหมจริงเนี่ยยกมือขึ้นเนี่ยรู้จริงไหมจริงนี่คือธรรมะ ทำดี พูดดีคิดดีเขาเรียกว่าธรรมะจึงควรศึกษาในการกระทำของเรา ในคำพูดของเรา ในความคิดของเราจะควรศึกษาสามอย่างนี้จึงว่ามีพระไตรปิฎกมีพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมสามปิฎกนี่ถ้าเราไปศึกษาตามตำราก็ได้อันนี้ศึกษาลัดลัด เป็นวิธีอึดใจเดียวเท่านั้นเอง ลัดที่สุดตรงที่สุดแต่รับรองได้ ทำไมรับรองได้รับรองคนใดมาทำอย่างนี้รับรองว่าอย่างนานไม่เกินสามปี อย่างกลางให้เวลาหนึ่งปี อย่างเลวลัดที่สุดเอานับตั้งแต่หนึ่งวันถึงเก้าสิบวัน อานิสงส์ไม่ต้องพูดเลย มันจะแก้ปัญหาตัวเองได้ คือทุกข์จะไม่เกิดขึ้นภายในจิตใจ แต่ทุกข์ก็น้อยที่สุดในเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดขึ้นก็น้อยที่สุด หรือบางทีอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ คำว่า ศึกษา ทุกข์อะไรเพราะ เราได้ยินได้ฟังมาศึกษาตัวเองให้รู้จักทุกขัง อนิจจังอนัตตาท่านนั้น ทุกขังแปลว่าทนไม่ไหวอนิจจังไม่เที่ยง อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เรารู้อันนี้แต่เราเมื่อมาปฏิบัติมันไม่รู้ พอดีมาปฏิบัติอันนี้แหละ ก็รับรองได้ว่าทุกคนต้องรู้ เพราะเราพลิกเราเนี่ยทำให้มีสติ ให้มีความรู้สึกอยู่เรื่อย พลิกไปพลิกมาก็เลยรู้ว่าในอิริยาบถย่อย โอ้ตัวทุกข์จริงๆนั่นแหละว่าทนไม่ไหวคือเรานั่งนิ่งๆไม่ได้ ตัวอิริยาบถนี่เองเป็นตัวทุกข์เนี่ยเข้าใจอย่างนี้เส้นพลิกอย่างนี้ก็เป็นทุกข์เนี่ย พลิกอย่างนี้คนเห็นมองไกลๆก็เห็นอย่างนี้ บัดนี้พริบตาทุกข์เข้ามาเอาเนี่ยพริบตาก็เป็นทุกข์บัด หายใจก็เป็นทุกข์ คิดก็เป็นทุกข์อ๋อพระพุทธเจ้าสอนของจริง นี่เป็นวิธีลัดๆไม่ต้องไปเรียนก็ได้อันนั้นเรียนตัวเองนี่จึงว่ากว้างศอกยาววาหนาคืบ มีพร้อมแล้วทุกอย่างให้เราศึกษาได้ ทุกคนศึกษาตัวเองเมื่อรู้จักทุกข์อันนี้เรียกว่าทุกขัง ติดอยู่กับรูปอันนี้ ทิ้งไม่ได้เดี๋ยวรูปกับนามมันติดกันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวทุกขังอันนี้จังความไม่เที่ยงแท้ถาวรนี่ จะนั่งนิ่งๆไม่ได้หรือจะไม่ให้มันไหวไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นไปตามหน้าที่ของมัน อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้อันนี้คนมองเห็นอันนี้ อย่างนี้มองเห็นมองไกลๆก็พริบตาที่ก็มองเห็น หายใจก็มองเห็น ตัวคิดเล่าบัดนี้ มันคิดขึ้นมาไม่เห็นไม่รู้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจึงว่าธรรมะจึงเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นเหมือนมะพร้าวบ้านหลวงพ่อว่ามะพร้าว ให้หลวงพ่อพูดภาษาบ้านหลวงพ่อยังเสีย มะพร้าวเนี่ยเราเอิ้นมะพร้าว มะพร้าวนี่มันมีเปลือกมีคาลา แล้วก็ทับเข้าไปดังนั้นมันเป็นขาวๆเรียกว่าในมัน แล้วในมันกับน้ำมันมันอยู่นำกันใช่ไหม มะพร้าว มันมีเปลือกมีคาลามีเนื้อมีน้ำมัน เราเป็นคน จึงว่าควรศึกษาให้รู้ว่าคน และศึกษาให้รู้ว่าหน้าที่ของคน และศึกษาให้รู้จักว่าการงานของคน อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่รู้จักความเป็นคน ไม่รู้จักหน้าที่ของคน ไม่รู้จักการงานของคน บ้านหลวงพ่อเดียวกินข้าวสุกหมดข้าวสาร กินข้าวสารหมดข้าวเปลือก เหยียบแผ่นดินหนักว่าท่านว่า